สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม ดิฉันชื่อนางสาว Kanokphon Uplal ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกวรรณแซ่ลีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวกัลยากรศรีอภัยค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ชีวภาพเรื่องการศึกษาการเจริญเติบโตของตะไคร่น้ำในแหล่งน้ำที่มีคุณภาพต่างกันค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันมลภาวะทางน้ำเป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศและสุขภาพของมนุษย์ เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บ่งชี้ถึงความไม่สมดุลของระบบนิเวศน้ำ การเกิดตะไคร่น้ำหรือบูมของสาหร่ายอย่างหนาแน่น ซึ่งมักเกิดจากการที่มีสารอาหาร เช่น ไนโตรเจน และฟอสฟอรัสในปริมาณที่สูงเกินไป กระบวนการนี้เรียกว่าการเสริมสร้างอาหาร การเกิดตะไคร่น้ำไม่เพียงพอแต่ทำ การเกิดตะไคร่น้ำไม่เพียงแต่ทำให้ทัศนียภาพไม่น่าชม แต่ยังก่อให้เกิดปัญหาต่อระบบนิเวศอย่างรุนแรง เช่น การปิดกั้นแสงสว่างที่ส่องถึงใต้น้ำ การสึกหรอของออกซิเจน เมื่อตะไคร่น้ำตายและถูกย่อยสลาย จนสิ่งมีชีวิตในน้ำตาย นอกจากนี้สาหร่ายบางชนิดยังสามารถสร้างสารพิษให้เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ ด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพน้ำกับการเจริญเติบโตของตะไคร่น้ำ โดยการสังเกตสภาพแวดล้อมในห้องปฏิบัติการ เราจึงศึกษาการทดลองนี้โดยการเตรียมตัวอย่างน้ำที่แตกต่างกันและเติมสาหร่ายในปริมาณที่เท่ากันแล้วเก็บข้อมูล วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน 1. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบอัตราการเกิดตะไคร่น้ำในตัวอย่างน้ำที่มีคุณภาพต่างกัน 2. เพื่อวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณอาหารกับการเจริญเติบโตของตะไคร่น้ำ 3. เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นพื้นฐานในการอธิบายปรากฏการณ์การเสริมสร้างอาหารในสิ่งแวดล้อม ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเกิดตะไคร่น้ำในแหล่งน้ำที่มีคุณภาพต่างกัน เป็นตัวบ่งชี้คุณภาพและปัญหามลพิษจากกิจกรรมของมนุษย์ มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับเป้าหมาย SDG 6 12 14 และ 15 เพราะเกี่ยวข้องกับการกำจัดน้ำเสีย การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน และอนุรักษ์ระบบนิเวศน้ำ สมมุติฐานของการทำโครงงาน แหล่งน้ำที่มีคุณภาพต่ำหรือมีสารอาหารสูง จะมีการเกิดตะไคร่น้ำมากกว่าแหล่งน้ำที่มีคุณภาพดี ตัวแปรต้นคือ ตะไคร่น้ำ ตัวแปรตามคือ อัตราการเกิดตะไคร่น้ำ ตัวแปรควบคุมคือ คุณภาพน้ำและปริมาณของอาหารที่เราให้ เราได้ศึกษาในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ ในห้องปฏิบัติการใช้สาหร่ายขนาดเล็กเป็นตัวชี้วัด และทำการทดลองเป็นเวลา 14-21 วัน การพัฒนาต่อยอดและการนำไปใช้ 1. ศึกษาตามช่วงเวลาและหลากหลายแหล่งน้ำเพื่อเปรียบเทียบ 2. จำแนกตะไคร่ด้วยกล้องจุลทรรศน์ได้ 3. ใช้ข้อมูลพัฒนาแนวทางการจัดการคุณภาพน้ำในชุมชน ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้เข้าใจกลไกและสาเหตุหลักของการเกิดตะไคร่น้ำอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ 2. ได้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสารอาหารกับการเจริญเติบโตของสาหร่าย 3. สามารถนำไปทำแบบจำลอง เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการอธิบายปัญหากับการเสริมสร้างอาหารในชุมชน และความรู้เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยและน้ำเสียต่อสิ่งแวดล้อม พวกเราได้ใช้ระยะเวลาการจัดทำประมาณ 2 เดือน โดยสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 2 จะศึกษาข้อมูล วางแผน ออกแบบการทดลอง สัปดาห์ที่ 3 ถึงสัปดาห์ที่ 5 จะเก็บตัวอย่างน้ำและบันทึกข้อมูล สัปดาห์ที่ 6 ถึงสัปดาห์ที่ 7 วิเคราะห์ผลและสรุปข้อมูล และสัปดาห์ที่ 8 จัดทำรายงานและเตรียมนำเสนอค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ 1 สาหร่าย 2 น้ำ 3 ปุ๋ยอินทรีย์ 4 กล่องพลาสติกใส 5 เครื่องทอมิลลิมิเตอร์ 6 กล้องจุลทรรศน์ 7 กล้องดิจิทัลหรือสมาร์ทโฟน 8 ไม้บรรทัด 9 ผ้าขาวบาง 10 เครื่องชั่งดิจิทัล 11 ปากกาเฉพาะแก้ว 12 ถ้วย 13 ถุงมือ 14 ไฟฉาย วิธีการดำเนินงาน 1. ทำความสะอาดและเตรียมภาชนะ ล้าง ตากแห้งให้เหมือนกัน จัดเรียงในจุดที่ได้รับแสงธรรมชาติเท่าๆกัน 2. ปริมาตรมาตรฐาน ตวงน้ำแต่ละชนิดเท่ากัน เติมลงภาชนะและติดป้ายชื่อชัดเจน 3. เงื่อนไขแสงและอุณหภูมิ วางทั้งหมดลงบนชั้นเดียวกันใกล้หน้าต่าง หลีกเลี่ยงแสงเผาโดยตรง อุณหภูมิห้องคงที่ 4. ไม่เติมสิ่งอื่นเพิ่มเติม ยกเว้นกลุ่มที่ออกแบบไว้ ห้ามกวน เขย่าโดยไม่จำเป็น 5. เริ่มจับเวลาและบันทึกวัน กำหนดระยะทดลอง 14 วัน 6. บันทึกการสังเกตทุกวันหรือวันเว้นวัน ถ่ายรูปมุมเดิม เวลาเดิม จดสี ความขุ่น กลิ่น การปกคลุมผิว ใช้ไฟฉายส่องด้านข้างดูความขุ่นเชิงเปรียบเทียบ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ